สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับเฟิร์นอีกแล้วนะคะในเพจ Asia Bookie Live Thailand วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะเราก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะทางอันเชลอตินะคะยอมรับว่าทีมเนี่ยกำลังอยู่ในฟอร์มที่ย่ำแย่นะคะหลังจากที่เปิดบ้านพ่ายต่อเอซีมิลานไปที่3-1เมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งความพ่ายแพ้ต่อปีศาจแดงดำเนี่ยทำให้ราชันชุดขาวนะคะแพ้ไปแล้ว2นัดจาก4นะคะในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและมาเกิดขึ้นหลังจากที่ทีมเนี่ยเพิ่งพ่ายต่อบาร์เซโลนาในศึกเอลกลาซิโกเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาด้วยนะคะโดยอันเชลอติเนี่ยก็ยอมรับว่าทีมเนี่ยกำลังเจอปัญหาเรื่องเกมรับนะคะที่โดนยิงไปถึง9ประตูจาก3เกมหลังสุดนะคะรวมทุกรายการและนั่นก็คือสิ่งที่พวกเขาเนี่ยต้องเร่งแก้ไขซึ่งทางฝั่งอันเชลอติเนี่ยก็ได้บอกนะคะว่าเราควรจะเป็นกังวลเพราะว่าทีมเนี่ยกำลังเล่นได้ไม่ดีเราต้องเหนียวแน่นกว่านี้เป็นปึกแผ่นกว่านี้เราเสียประตูกันเยอะเกินไปแล้วนะคะนี่มันไม่ได้เกี่ยวกับการต้องอดทนหรือไม่ความจริงก็คือสิ่งที่อยู่ในสนามซึ่งเราเนี่ยยังขาดบางสิ่งไปนะคะซึ่งเราเนี่ยเสียไปทั้งหมด9ประตูจาก3เกมแล้วมันมากเกินไปสำหรับทีมที่สร้างขึ้นมานะคะโดยมีจุดเด่นเป็นความเป็นปึกแผ่น เรามีโอกาสมากมายปัญหาสำหรับผมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องนั้นบางทีเราก็ขาดความเฉียบคมแต่ปัญหาหลักก็คือเราต้องเร่งแก้ไขคือการปล่อยให้ผู้แข่งเนี่ยมีโอกาสที่จะสร้างสรรค์โอกาสนะคะเมื่อคุณไม่เหนียวแน่นคุณต้องจัดระเบียบให้ดีกว่านี้คุณไม่สามารถพูดได้ว่านักเตะของผมขี้เกียจนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพค่ะและเรามาต่อที่ข่าวต่อมานะคะนอกจากเรอัลมาดริดนะคะก็ยังมีทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะที่ช่วงนี้เนี่ยฟอร์มกำลังไม่ค่อยดีนะคะซึ่งเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยกุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะก็ให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าทีมเนี่ยกำลังเจอช่วงเวลาที่ลำบากนะคะหลังบุกพ่ายสปอร์ติ้งลิสบอนไปที่4-1ค่ะซึ่งทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยได้ออกนำไปก่อนนะคะจากฟิลโฟเดนก่อนที่จะโดนวิกตอร์โยเกเรสนะคะยอดแข้งฟอร์มที่กำลังร้อนแรงนะคะของทางฝั่งสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยพาทีมกลับมายิง4ประตูรวดและเอาชนะไปแบบท่วมท้นนะคะซึ่งทางฝั่งของโยเกเรสเองเนี่ยก็เก็บแฮตทริกในนัดนี้ไปด้วยซึ่งความพ่ายแพ้ดังกล่าวเนี่ยก็เป็นการพ่ายแพ้นะคะ3เกมติดต่อกันรวมทุกรายการซึ่งเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยในช่วงที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เผชิญหน้ากับปัญหาอาการบาดเจ็บอย่างหนักนะคะไล่ตั้งแต่ทางฝั่งของจอห์นสโตนนะคะลูเบนดิอาร์ที่ยังไม่ได้เดินทางกลับมากับทีมนะคะเนธานอาเก้ที่ไม่ฟิตพอที่จะลงสนามรวมไปถึงคายวอลเกอร์แล้วก็เควินเดอะบอยนะคะที่ได้มีส่วนร่วมเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะสำหรับเกมนี้ค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
และมาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะรูเบนอโมริมนะคะให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าเขาเนี่ยจะไม่กลับมาคว้าตัววิกตอร์โยเกเรสตามไปร่วมงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะในตลาดนักเตะเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ค่ะซึ่งทางฝั่งของโยเกเรสเนี่ยเพิ่งจะตอกย้ำความยอดเยี่ยมของตัวเองนะคะด้วยการกดแฮตทริกนะคะในนัดที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้พาทีมเอาชนะขาดลอยไปที่4-1ทำให้เขาเนี่ยกดไปแล้วทั้งหมด23ประตูนะคะจาก17เกมรวมทุกรายการ ซึ่งทางโยเกเรสเนี่ยตกเป็นข่าวกับหลายทีมในพรีเมียร์ลีกนะคะทางอาร์เซนอลและเชลซียิงกระแสกับทีมปีศาจแดงหลังจากที่รูเบนอโมริมเนี่ยจะเข้าไปเป็นกุนซือคนใหม่นะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเจ้าตัวนะคะคาดว่าลูกทีมคนเก่งเนี่ยจะอยู่กับทีมไปจนจบฤดูกาลนี้นะคะซึ่งทางอโมริมเนี่ยก็ได้บอกว่าผมให้ความเคารพสปอร์ติ้งวิกตอร์เนี่ยต้องอยู่กับทีมไปจนจบฤดูกาลนะคะและหลังจากนั้นบางทีเขาอาจจะย้ายไปที่อื่นผมเนี่ยจะไม่เล่นมุกใดๆเกี่ยวกับข่าวของโยเกเรสย้ายไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่าผมเนี่ยเคารพสโมสรแห่งนี้และที่นี่ก็คือเมืองของผมลืมไปได้เลยวิกตอร์เนี่ยควรที่จะอยู่สปอร์ติ้งและฉลองแชมป์ในเดือนมิถุนายนค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะริโอเฟอร์ดินานด์นะคะตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะวิเคราะห์และก็ชื่นชมนะคะทางรูเบนอโมริมที่สามารถพาทีมเนี่ยเอาชนะแมนซิตี้ได้นะคะถึงแม้ว่าจะโดนบุกนำไปก่อนแต่ก็กลับมายิงนะคะทั้งหมด4ประตูรวดนะคะซึ่งรูปเกมในครึ่งหลังเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เตะตาริโอนะคะซึ่งริโอเนี่ยก็บอกว่าผมตื่นเต้นนะคะกับการเปลี่ยน dynamic ทีมของเขาในครึ่งหลังนะคะความดุดันจังหวะการเล่นตรงนั้นพวกเขาเนี่ยแสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณนะคะนักสู้และการไม่ยอมแพ้ แล้วนั่นก็คือองค์ประกอบที่คุณต้องการให้เขาติดตัวมาด้วยเราขาดอะไรแบบนั้นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะดังนั้นมันทำให้ผมเนี่ยตื่นเต้นจริงๆก็รอดูกันนะคะว่าหลังจากที่ทางอโมริมเนี่ยเข้ามาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้แล้วนัดแรกของเขาเนี่ยก็จะเป็นนัดที่เจอกับอิปสวิชทาวน์ในวันที่ 24 นะคะจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันค่ะ และเรานะคะก็มาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายกันเลยนะคะทางฝั่งของมิเกลอาร์เตต้านะคะกุนซือของอาร์เซนอลเนี่ยกล่าวขอบคุณนะคะเอดูกัสปานะคะที่อำลาสโมสรไปรับงานใหม่กับเจ้าของทีม Nottingham Forest นะคะซึ่งเอดูเนี่ยที่ทำงานร่วมกับทีมมาตั้งแต่ปี 2019 นะคะตัดสินใจอำลาตำแหน่งผู้อำนวยการของสโมสรนะคะ แบบช็อกแฟนบอลก่อนที่จะมีการเปิดเผยว่าเขาเนี่ยตัดสินใจก้าวไปทำงานกับกลุ่มทุนของเอวานเจรอสมารินาคิสนะคะเจ้าของสโมสรนะคะ Nottingham Forest ซึ่งอาร์เตต้าเนี่ยก็ได้บอกว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากแน่นอนว่าผมรักที่จะได้ทำงานร่วมกับเขานะคะและมีความสุขที่เขาได้เคียงข้างในการเดินทางที่น่าเหลือเชื่อจากวันแรกที่เราเนี่ยทำงานร่วมกันนะคะและผมก็ซาบซึ้ง และผมนะคะก็ซาบซึ้งกับสิ่งที่เขาเนี่ยได้ทำกับสโมสร เรามีสายสัมพันธ์สุดพิเศษนะคะแล้วก็มีความสุขในการทำงานร่วมกันเขาเนี่ยมีโอกาสที่น่าทึ่งในการก้าวไปทำสิ่งใหม่ในบทบาทที่แตกต่างและเขาเนี่ยก็เชื่อว่านั่นคือก้าวแห่งความเป็นมืออาชีพที่เหมาะสมสำหรับเขาเราจะต้องเคารพข้อนั้นนะคะและทุกคนเนี่ยก็อวยพรให้เขาเนี่ยเจอสิ่งที่ดีที่สุดโดยอาร์เตต้าเนี่ยก็ได้ให้คำมั่นกับแฟนปืนใหญ่นะคะว่าทีมเนี่ยจะยังคงมีแผนการทำทีมและวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนแม้ว่าจะไร้เอดูนั่นเองค่ะและถ้าใครนะคะอยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand เอาไว้ด้วยนะคะวันนี้เฟิร์นไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย